เวลามาเที่ยวจีนคนเดียวนะ คือปันอะชอบลองร้านอะไรที่แบบ local local แบบนั่งเก้าอี้กินสุกี้บนฟุตบาทอย่างเงี้ยคุณพี่เขาก็ปรุงน้ำซุปให้ด้วยผงมหัศจรรย์ปาบเขาให้ น้ำจิ้มนี่คิด2หยวนนะ
这个是什么？
韭花。
อันนี้ก็หมาจ้างนะครับ
香油。
香油这两边一样吗？
一样。
OK。哎，请问一下，这两个叫什么？
那个是素鸡，豆制品的那种。
หนุบหนุบเคี้ยวมันเลย然后
这是面筋。
面筋好了。
是不是直播的？
也不是直播吧，就是我录视频，先拍完再去剪一剪，ให้ความรู้สึกเหมือนกินแป้งขนมปัง จุ่มน้ำซุป 豆油皮
对，那个烫一下就。
เขาบอกว่า烫一下就可以了หมายความว่าเข้าไปลวกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็พอแล้วได้แล้ว มันเป็นเต้าหู้อะแล้วก็บางๆเอง กินเพลินๆอ่ะหวานสิ这是什么肉呢？墨鱼丸ลูกชิ้นปลาหมึกทุกคน
ซึ่งแน่นอนว่าราคานี้อย่าหวังเนื้อหมึกเยอะนะ
บอกว่านี่คือสู้หวาน ข้างในคืออะไรวะ เหมือนเป็นลูกชิ้นแป้งอะทุกคน โต๊ะนี่พิงน้ำหนักมากเกินไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นโต๊ะชั่วคราว กดน้ำหนักมากไปมันเสยขึ้น น้ำซุปนี่เข้าหน้าเลยนะฮะ จินเจินฟูเห็ดเข็มทองปลายใช่ผักกาดขาว ผักหวานมาก ซีหลานฮวา
เขาให้เลือกหยิบเองจากตู้แบบนี้นะไม้ละหยวน ถ้าเป็นไม้เสียบคู่กันอย่างนี้ก็คือ2หยวนเหรอป่ะ แต่ถ้าเป็นไม้เล็กๆผอมๆนี้ก็คือครึ่งหยวน